อะไรอ่ะ
Avoid the impending catastrophe.
เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยดูมันดูอยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรว่ะ เอ้าผมมีแล้วอ๋อลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ดให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมายลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิป สวัสดีครับเลยนะครับในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Blox Fruit กันอีกแล้ว นะครับผม วันนี้ผมมีสิ่งที่น่าสนใจจะมาให้ทุกคนดูกันอีกแล้ว เดี๋ยวทุกคนจำคลิปทำเลเวล10,000ได้ไหม คลิปนั้นน่ะบางคนก็บอกว่า เออครับ พี่ผมทำได้ ผมทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้ครับทำไงครับทำได้ครับ ง่ายมากครับพี่ คือต้องบอกก่อนว่าในคลิปนั้นบอกไปแล้วนะครับ ว่ามันไม่ใช่ของจริง นะ มันก็คือแบบ fan-made ขึ้นมานั่นแหละนะแบบทำมาเพื่อให้ทุกคนดูนะบางคนบอกว่าเขาเป็นแอดมินหรือเปล่าครับพี่ เขาเป็น นู่นนี่นั่นหรือเปล่า เขาไม่เป็นไรนะครับเขาแค่ตัดต่อ นะครับผม แล้วคลิปเขาค่อนข้างเนียนนะ น่าสนใจมาก เนี่ยคลิปนี้ ก็ทำอีกแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เลเวล10,000นะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะเป็น ผลฟินิกซ์ ครั้งนี้จะเป็นผลฟินิกซ์นะครับ เราอาจจะสุ่มได้ผลฟินิกซ์ก็ได้เลยลองดู แพ้แรมผลไม้เพชร โอเคครับ ก่อนเราจะไปดูนะครับ ตอนนี้ผมยังรับคนเข้า clan อยู่นะครับ ขั้นต่ำค่าหัวประมาณ 4-5 ล้านนะครับ มากกว่านั้นยิ่งดีนะครับ ส่งมาได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับ ลิงก์ Discord ผมได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ลิงก์เก่ามันพังอ่ะผมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอใช้เป็นผล ฟินิกซ์ก่อนดีกว่านะครับ คือผมแค่เห็นเขาลงคลิปนะ แต่ผมยังไม่ได้ดูแบบเต็มๆเท่าไหร่นะครับ ว่า เขาทำอะไรยังไงบ้าง นะ ผมอาจจะพูดไปแล้วพากไปด้วยไม่ได้นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูก่อนนะ <laughs> ดูพร้อมกันเลยนะครับ จะได้ตื่นเต้นนิดนึง นะครับ เขาจะทำอะไรกับผลฟินิกซ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของเขากันดีกว่านะครับ คุณ ARSI นะครับ ไปกันเลยครับผม โอเคครับ เรามาอยู่ที่ช่องของคุณ ARSI เหมือนเดิม นะครับ เขาจะทำเป็นThe Hidden Puzzle นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ puzzle ลับ นะครับที่จะทำให้ ผลฟินิกซ์ของคุณเนี่ยกลายเป็นแบบ Legendary นะครับ Full Guide นะครับ เป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวผมขอรีก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นอันดับแรกนะครับ Only Phoenix นะครับ ผล Phoenix นะครับ ต้องตื่นนะครับ แล้วก็ No accessory นะครับ ห้ามมีของแต่งตัว ห้ามมีปืนหรือว่าดาบนะครับ แล้วก็ต้องเลเวลตันด้วย เขาก็เก็บไปหมดเลยนะครับ เหลือแค่ผลฟินิกซ์อย่างเดียว นะครับผม แล้วยังไงต่อ Time to go fishing island เขาเดินมาที่เกาะนี้นะครับ แล้วยังไงต่อ เขาเดินไปฝั่งนู้นเหรอ ไปไหนวะ ไปไหนวะ ไอเฮดทางนี้ ตรงหินนั้นมีอะไร อันนี้คือกำแพงที่จะทำให้เกิด puzzle ต้องอยู่ตรงนี้10 นาที ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ หลังจากนั้นจะมี dialog box จะเกิดเหรอ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจวะ
Anyone here?
เฮ้ย anyone here มีเสียงด้วยนะ มีเสียงพูดด้วยนะ ฟัง ฟัง
Hello, there's anyone here?
เฮ้ย
Please answer.
สวัสดีเขาอยู่ที่นี่ไว้ ได้โปรดตอบฉันที The first dialogue with voice จะมีเสียงพูดออกมา
Thanks God. I'm trapped in some mysterious spell inside this wall. It's a bit lonely, but now you're here, I have a mission for you. Go where the strong people are, you must defeat the two opposites with your flames.
เขาบอกประมาณ ว่า
You will find the old man where the cold calms down.
เราเนี่ย ได้ แบบ ยังไงอะเราตกอยู่ในกับดักของเขาแล้วเขาก็แบบจะให้พลังกับเรา นะครับ ประมาณนี้นะแปลแบบประมาณนี้นะให้ทุกคนเข้าใจเป็นภาษาไทยนะ ถ้าแบบแปลลงตัวเกินเดี๋ยวมันจะงง นะครับ ต่อไปถ้าเราไปไหนนะไปโลก2ใช่ไหม มาที่โลก2ผมกอไปโลก2มาโลก2แล้วนะครับตอนนี้อยู่บ้านของโดฟามิงโก้นะครับ ต้องฆ่าบอสโดฟามิงโก้แล้วก็คูซันนะครับบอสน้ำแข็งแล้วก็บอสสวานบอสได้นะ โอเค เขาก็ ตีใช่ไหมอ่ะก็ไม่น่ามีอะไรนะ ไปตอนตีเสร็จเลยแล้วกัน อ่ะ ตีเสร็จ อ่ะ Man where the boss เอ้าบอสไปไหนอะ <laughs> bug fix Blox Fruits แอบใส่มีมานิดนึงนะ Blox Fruits ก็ bug อย่างนี้แหละครับนะเกม Roblox มันก็ bug อย่างนี้แหละนะ โอเค ต่อไปก็เสร็จแล้วนะต่อไปก็ให้ bug เข้าไปหลัง wall หลัง wall มีอะไรวะ กด shift แล้วใช้โซลูเข้าไป ซูมออกแล้วก็ใช้โซลูเข้าไปเหรอ อ่ะเป็นไงต่อวะ ออกไปแล้ว แล้วไงอ่ะ ขึ้นไปข้างบน อ่ะฮะ แล้วไง มีหินอยู่ ตรงนี้คือ wall อีก wall หนึ่ง รอ10 นาทีแล้วจะมีเสียง dialogue พูดอีกรอบเหรอ ใช่เหรอวะ อ่ะ แล้วไงต่อ
What?
เฮ้ย
Who's there?
เฮ้ยมา <laughs> มีจริงว่ะ เฮ้ย อ่ะ ดูดิ อ่ะเขาคุย
Ah, the lady sent you? So you must be the chosen one to inherit our ancient power.
The Lady sent you น่าจะเป็นเสียงจาก Fishman ที่ส่งเรามานะครับ
Well, if you want to obtain our power, try to defeat the mightiest of the sea and prove your worth.
Defeat the mightiest of the sea ถ้าอยากได้
You'll find the newest one where the archers have their backs turned.
พลังนะครับ ไม่รู้ว่าต้องไปสู้กับตัวอะไรนะครับ ต่อไปให้ไปที่โลก3อ่ะ ไปโลก3ยัง อ่ะ มาโลก3แล้ว สู้กับ <laughs> บอสบิ๊กมัมนะครับ ใช้ผลฟินิกซ์อย่างเดียวเหมือนเดิมเลย ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับจะยากมากสำหรับคนที่ไม่ได้อัพผลนะครับ อัพผลก็ยังยากเลยเอาจริงๆโอเค ตายแล้วนะครับ drop buddy sword ด้วย เออ ถือว่าโชคดี GG easy ว่ะไปต่อไปก็กลับไปที่ปราสาทนะครับ แล้วไปไหนต่อ แล้วก็เดินออกจากแมนชั่นไปนะครับ แล้วไปทางซ้ายอ่ะฮะ เดี๋ยวผมขอรีเสียงกัน Say hi to Jack and continue เออ hi สวัสดีแจ็คก็เดินต่อ <laughs> อย่างนี้เหรอ เขาจะไปไหนวะ ขึ้นไปปีนแล้วก็ไปด้านหน้า ได้ปีนมาบนนี้แล้วไงต่อ เอาละหินอีกแล้วอันนี้คือหินอีกหินหนึ่งอ่ะอีกไม่ใช่หินกำแพงนะอีกกำแพงหนึ่งคือยังไงอะ
I'm following you until now.
เอ้ย
What's your name?
ตอนนี้ผมตามคุณมานานแล้วนะ คุณชื่ออะไรน่ะ หินมันเริ่มถามเราครับ
You're not very talk-active, right? Well, get to the highest hill.
ทำไมถึง ไม่พูดล่ะลอง
We have someone watching us, so don't disappoint.
ขึ้นไปด้านบนดูจะมีคนดูเราอยู่
There you must find true
ไม่ต้องพยายามที่จะตามหาฉัน
and get our approval.
แล้วมันจะเจอพลังที่ซ่อนอยู่เหรอ
Most glorious day. Continue our journey.
อือฮึอะไรขึ้นไปดิ ไหนอะต่อไปคือขุมสมบัติอันสุดท้าย Generally นี่แปลว่าเพชรก็ได้นะ แต่ผมแปลเป็นขุมสมบัติแล้วกัน ก็ได้อยู่แหละ ขึ้นไปที่บนต้นไม้อันนี้ แล้วไงต่อ แล้วไงอะ ขึ้นมาแล้วไง ตรงนี้ อ่ะ แล้วไงต่อ จะมีอะไรวะ รอแป๊บหนึ่ง wait some time เสื้อเขาเขียนว่าอุซุมากิเลยนี่อุซุมากิ
We will get together again.
นารุโตะไปเชียว อะไรอ่ะ
Avoid the impending catastrophe.
เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ดู มันดูจริงมากเลยว่ะ เฮ้ย มันดูแบบเนียนอ่ะ มันดูจริงอ่ะ ได้ไปเลยครับ ตอนนี้ GG Easy ตอนนี้เขาได้อะไรมา ผลฟินิกซ์เปลี่ยนสีอ่ะ โอ้ ผลฟินิกซ์เปลี่ยนสี ประมาณนี้ป่ะ มีแค่นี้ป่ะ นี่คลิปจบยัง ยังไม่จบ น่าจะโชว์ skill นะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว นี่ก็กลายเป็นผลฟินิกซ์แบบ legendary นะครับ ก็คือเปลี่ยนสี นะเปลี่ยนสีนิดนึงอ่ะเปลี่ยนสีมาออกธีมขาวๆนะตอนแรกจะเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินใช่ไหมตอนนี้ออกมาเป็นสีขาวๆ ก็ไปลองทำกันดูนะครับลองทำกันดูเดี๋ยวก่อนนะครับ คือก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ มันก็เป็น fan-made ขึ้นมานะครับถ้าเกิดดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คอมเมนต์คำว่าฟินิกซ์นะครับผมก็ได้คอมเมนต์ ไปแล้วนะครับเพราะว่า ผมกดดูแบบข้ามๆอ่ะ ที่ผมบอกว่ายังไม่ดูคือผมไม่ดูคลิปเต็มเลยผมกดข้ามๆข้ามๆข้ามๆมาจนจบ <laughs> โอเค หมดแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับชอบคลิปฝากให้จะกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย่อย่าไปหาลองทำนะครับ มันเป็น fan-made นะ ใครทำได้ก็อย่าลืมกด1แล้วก็กดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะ ไปละ